DoMYDo
โอเคค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้า วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกัวลาลัมเปอร์กันนะคะ ที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดบาตูถ้ำบาตูอะไร ดูรถกันดูรถกัน เราจะไปด้วยการนั่งรถบัสไปแล้วก็ไป อะไรนะ KTM เหรอ นั่งรถไฟไปต่อนะคะ แล้วก็ ขากลับเราค่อยนั่งรถไฟยาวๆเลย เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวรอไปติดตามชมกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าที่เราเดินออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน คือเราเดินมาจากโรงแรมใช่ไหมทุกคน คือไม่มีคนเลย เงียบมากที่นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 นะ ไม่รู้ว่าทุกคนไปไหนกันหมด หรือว่าทุกคนไปทำงานแล้ว หรือว่าเป็นวันหยุดหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆนะไม่มีคนเลย โล่งเลย จริง โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูว่าการเดินทางของเราเป็นยังไงกันนะคะทุกคน เราก็มาถึงป้ายรถเมล์กันแล้วนะคะทุกคน เราดูกันก่อนว่า อะไรยังไง How much? One? เราขึ้นมาใช่ไหม ตอนแรกเราจะจ่าย เป็นเงินสดใช่ไหมคะทุกคน เขาก็เลยบอกว่าให้แตะบัตร แต่ที่นี่มันสามารถใช้บัตรเดบิตได้ มันดีอยู่ของเราถือมาด้วย เป็นบัตรวีซ่านะ เมื่อกี้ที่เราติ๊กไป แค่1 ริงกิตนะคะทุกคน ถ้าใครจะขึ้นรถก็เตรียมกันมาด้วยนะคะ ทั้งเงินสดทั้งบัตรดีกว่านะทุกคน บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะทุกคน อ๋อลืมบอก ที่นี่เป็นระบบ โบกรถบัสเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าถ้า3คันที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นน่ะ คือเราไม่ได้โบกเขาก็เลยไม่ได้จอด คันนี้เราก็เลยลองโบกดู เขา ก็เลยจอดให้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ สถานีรถไฟนะ เราสังเกตทางเดินอย่างหนึ่ง ที่นี่จะเป็นที่เดินแบบเปี่ยวมากนะทุกคน แต่เรา เห็นกล้องวงจร ปิดตลอดทางเลยนะทุกคน คืออันนี้ก็คือแบบดีอย่างเลยนะ เนี่ย เพราะมันค่อนข้างเปี่ยวนิดนึง ดูดิทางเดินจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยปะมีอีกแหละ มีที่ขายตั๋วตรงนั้น I want to go Batu Cave.
Ticket here.
How much?
462 2.
Okay, 462. โอเค รถไฟเราก็มาแล้วนะคะทุกคน นี่ ที่นี่ก็มีที่นั่งอยู่สองแบบ จะเป็นที่นั่งแบบสองอันแบบนี้ หรือจะเป็นที่นั่งแบบข้างหลังนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็นั่งไปต่อกันยาวๆนะคะทุกคนก็ประมาณ 20 กว่านาทีคิดว่านะ สะดวกสบายจริงนะ การเดินทางที่นี่ ก็คือไม่ต้องยากเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมกระจกทุกอันมันเป็นอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นอะ โอเคทุกคนในที่สุดเราก็ถึง บาตูเค วัดถ้ำบาตู โอเค ทุกคนเราก็จะเดินอยู่ แถวถ้ำไปก่อนนะคะ แต่ที่นี่คือสวยนะ สวยดี ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ เราจะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งนั้น นอกจากที่นี่จะมี <laughs> ลิงแล้วที่นี่ก็มีน้องเหมียวด้วย ต้นไม้วิเศษปะเนี่ย โห เยอะมากเลย นก บาตูเคฟนะคะ ว้าว เป็นที่แนะนำอีกที่หนึ่งของมาเลเซีย ถ้าใครมาที่กัวลาลัมเปอร์ ก็ต้องมาที่นี่กันนะคะทุกคน มันดีมากนะสำหรับเรามันสวยจริง ที่นี่ก็เป็นถ้ำที่คนฮินดูนับถือมากนะคะทุกคน โอเคทุกคนถึงเวลาแล้วที่ ปฏิบัติการของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาถึงทั้งทีอะนะ นี่ นั่นคือเป้าหมายของเรา ว้าวเอ้ย สวยจริงที่นี่ ห้ามพลาด ที่นี่ต้องมา โคตรชันเลย ไม่เป็นไร เราเดินเขามาแล้ว โอเค เริ่มเดินกัน ที่นี่มาง่าย ถ้าใครจะมาก็ แนะนำมาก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 คือมันสวยมาก น่าจะเป็น signature ได้ด้วย จริงๆ เฮ้ย ก็กระโดดข้ามกันอย่างนี้เลย ตลอดทาง ก็จะมี ลิง นี่นะคะ ข้างในก็ จะมีที่ให้เดินอีกแล้ว นี่ บันได ก็มาแล้วนะทุกคนนะก็ต้องเดินไปด้วยกันเนี่ย ไป ข้างในก็จะประมาณนี้ เดินมาก็ ไม่เหงานะทุกคน มีคนคุยด้วยตลอดทางเลย จริงการมาเที่ยวครั้งนี้คือแบบ <sighs> ที่สุด ลองออกมาดูลองออกมาดู สนุกมาก โอเคไปเดินชมวิวกันต่อ นี่นะคะในที่สุดเราก็ถึงชั้นข้างบนแล้ว โอ้ เป็นถ้ำที่สวยงามมากจริงๆ เป็นที่ที่แนะนำ นี่ก็คือข้างในนะคะ คือชั้นบนสุดนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเราก็ชมกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่ KL กัน เดี๋ยวจะไปที่ร้านหนังสือ ที่เขาชอบถ่ายรูปกันตรงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตรงนั้นเลยดีกว่านะคะทุกคนคิดว่ารอบนี้น่าจะไม่ขึ้นรถไฟผิดนะเพราะว่าตอนนี้คือเซียนแล้ว เพราะหลงรอบหนึ่งเราจะไม่หลงรอบสอง Let's go เนี่ยระหว่างทางที่เราเดินมานะคน นี่น่าจะเป็นที่กั้นรถชนเนาะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น ที่กันแดดไม่ใช่น่าจะใช่ก็กันแดด มีให้ตลอดทางเลยนะเนี่ย สบายมาก เดินไปก็ไม่ต้องร้อนอ่ะทุกคน สุดยอดสุดยอด ตอนแรกว่าจะไม่เข้ามา ก็เห็นสวยดีก็เลยเข้ามา นี่เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างในนะคะ โอเคเราเดินออกมาจากวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านหนังสือกัน นี่โอ้เห็นตึกเนี่ยนี่ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันดีกว่า จากวัด แล้วก็ทางที่เราเดินจะเดินไปร้านหนังสือนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เออ เหมือนแบบประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยป่ะ แถวเนี้ย คล้ายๆกันคล้ายๆกัน มาสามารถเดินชมได้มีของขายเยอะมากเลย พวกกระเป๋าพวกของกินอะไรอย่างเงี้ย ลองเดินเข้ามาดู โอเคเราก็มาถึงจุด มุ่งหมายของเราแล้วนะคะ นี่ ที่ที่เราจะไปก็คือตรงนี้ โอเคเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนมัน คล้ายๆห้างเลยทุกคน แต่จริงๆตอนนี้หิวข้าวมากเลย เดี๋ยวเดินจากตรงนี้เสร็จก็น่าจะไปหาอะไรกินแหละเพราะยังไม่กินตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะยังไม่กินข้าวแต่เช้าเลย ในที่สุด ในที่สุด ความพยายามก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง เจอแล้ว ว้าว ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มันก็จะมีชั้น2เพื่อให้เราเดินขึ้นไปอีก แต่ชั้น2น่าจะ สวย คิดว่านะ ใช่ ก็ตามนั้น สวยจริง ใช่ ใช่ อู้ อู้ โอ้ my god ดีมาก มาถ่ายรูปกันได้นะทุกคนจริงๆ ดีมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ร้านข้าวแล้วนะคะ สรุปก็คือกินราเมง ยังไม่ได้กินอาหาร มาเลเซียเลย กินตอนนี้ก็ยังกินอาหารญี่ปุ่นแหละ เออ อืม นี่ค่ะ เมนูของเราก็จะเป็นประมาณนี้ เราสั่งอันนี้ เดี๋ยวรอกัน ราเมงมาแล้ว นี่ น่าอร่อยมากเลยนะเนี่ย โอเค ขอตัวกินก่อน โอเค ทุกคนในที่สุดเราก็ถึง เซ็นทรัลมาร์เก็ต นี่ ตึกอะไรไม่รู้ ถ่ายไปก่อนมันสวยดี นี่ ที่นี่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า ใช่ เซ็นทรัลมาร์เก็ต จะไปดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง มืดครึ้มเลยทีเดียว อ๋อ ก็จะเหมือน แพลตินัมป่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบก็น่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะมีเสื้อผ้าขายเยอะเลย ไม่ใช่แค่มีแค่ผ้านะ อุ๊ย เห็นอะไรน่ารักไม่ได้เลย แวะ แวะ แวะอย่างเดียว ใช่ มันน่ารักเลย มันน่ารักอะ เออ ของกระจุกกระจิก ใช่ทุกคน กว่าเราจะเดินผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็เจออะไรมาเยอะนะเนี่ย ตามทางตามถนน ดี ที่นี่เขาฮิตกินทุเรียนกันเหรอทุกคน แบบเดินไปไหนก็มีทุเรียนเยอะมากเลยนะที่เนี้ย โอเค ทุกคนเราเดินออกจากห้างแล้วนะคะ ห้างเซ็นทรัลมาร์เก็ต เดี๋ยวเราไปที่ River of Light เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะว่ามันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยค่ะ เดินชมวิวรอบๆก่อน เนาะ River of Light ใครทำกระจกแตกแล้วนั่นน่ะ มีคนล้มใส่เหรอหรืออะไร นี่นะคะทุกคน River of Light มี street art ตรงนั้นด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นไปกันที่แถวๆแม่น้ำนะทุกคน เพราะว่าแถวนี้รู้สึกว่าแบบมันสงบดีมากเลยอะ ใช่ ที่นี่ street art สวยมาก ดูดิ ที่นั่นก็ใช่ ที่นี่ก็ใช่ ทั้งตึกเลยนะ ดีมาก แม่น้ำไหลตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเรา ไปกันต่อ ดูดิ สวยปะ ว้าว ที่นั่นก็จะเป็นตึกกระจกเปล่า ไม่รู้ว่าชื่อตึกอะไร ก็พูดไปเลย อันนั้นก็ตึก KL Tower ใกล้ที่พักเรา หลังจาก KL Tower ก็น่าจะเป็นตึกแฝด เดี๋ยวเราจะไปกันเย็นนี้ นี่ ดีนะ ดีนะ ร่มรื่นดีด้วย มีต้นไม้ตลอด นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะ นี่ อู้มีปลาด้วย ต้องมีแหละ เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน โอเค เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนะทุกคน กำลังจะไปทวินทาวเวอร์ ตึกแฝด แต่ ฝนตกอีกแล้วทุกคน ก็เลยโอเค ก็เลยคิดว่าไม่ไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เพราะว่าเรามาเที่ยวคนเดียวด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบคิดว่ามันดึกแล้ว แล้วก็ฝนมันตกด้วยทุกคนก็เลย โอเค พรุ่งนี้ค่อยไปตอนเช้าก็ได้ ก่อนที่จะไปมะละกาอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยแวะไปถ่ายรูปที่ตึกแฝดก่อน แล้วค่อยออกไปมะละกา ก็เลยคิดไว้อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าแบบ ไปตอนนี้ทั้งฝนตกทั้งดึก แล้วกลัวแบบ เดินคนเดียวอีก แล้วแบบมันอันตรายนะทุกคน เอาความปลอดภัยของตัวเอง ดีกว่าเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าว ก็เลย สั่งแก๊ปง่ายๆเลย สั่งขึ้นมากินอยู่โรงแรมแค่นั้นจบ วันนี้ก็ เสร็จแค่นี้นะทุกคน วันนี้ก็เราก็พากันไปเที่ยวเยอะแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตึกแฝด เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ ว่าเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ Good night นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย